บอกจุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันมันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกลแต่ใจยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่จะล้มไป
จะเหนื่อยน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทได้ไหม ให้ดังฝัน เป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปคว้าเอามาเป็นใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น เป็นคนดังที่อยู่ในสายไฟ
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปคว้า
ให้คุณชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้น ใจของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกล้าจริงๆให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
แค่ได้มีแฟนที่เชียร์
ใจ แฟนเชียร์
ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ Mc Jean มากๆนะครับที่เชิญชวนพวกเรามาที่นี่นะฮะเดอะมอลล์ฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ เอาต้นว่าไงมีอะไรจะพูดไหมครับต้น
ครับ ก็อยากจะขอบคุณ Mc Jean ครับ เพราะถ้าไม่ใส่ Mc Jean เราเต้นไม่ได้อย่างเมื่อกี้นะฮะกางเกงมันจะรัดนะครับบอกไว้ก่อนนี่ Mc Jean เลยเต้นได้นี่ยืดสบายเลยครับ มีอะไรจะฝากไหมครับ The Winner ฮะ
ขอบคุณมากๆครับวันนี้อบอุ่นมากๆเลยที่ทุกคนมาวันนี้ครับแล้วก็
อย่าลืมวันอาทิตย์นี้นะคะเจอกันที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
MCC Hall The Mall ที่นี่เลย
ใช่ครับซื้อบัตรได้ที่ True Shop เลยนะครับเดินไปมองไปซื้อเลย
แน่นอน โอ้โหซื้อเลย แล้วเดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็อย่าลืม Teen Spirit Teen Spirit นี่ไม่ใช่แค่หนังสือรุ่นธรรมดาธรรมดานะคะ อาจจะได้สิทธิ์ Meet and Greet กับพวกเราด้วยจาก
ใช่ครับ
Teen Spirit นะคะ
ซื้อ หน้างานนะครับอย่าลืมนะครับ 14 พฤศจิกายนวันพรุ่งนี้นี่เองครับไปสนุกด้วยกันครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ